โอ้โหเหลือคนนึงเนี่ยตึงหนึ่งไอ้เจ้าอเมริกาแล้ว เออต้องเป็นอเมริกาด้วยอ่ะ
หนึ่งไอ้สเต็ป
ไอ้แจมนี่น่ะไม่ใช่อเมริกา
พี่มิกไหว
มันก็ไม่ไหวดิ น่าเสียง โอ้แล้วไอ้เจ้าสแตมมันเข้ามาไกลแล้ว
นี่ พี่มิกมันบอกไหวชิว
<laughs> โอ้โห
นอนมันจะจ่อยวอลพี่ตั้งอีกพี่ตั้งอีกตั้ง
โอ้โหไอ้แต้ม ไหนมึงบอกไหวคิววะ โอ้โห มึงเล็งกูขนาดนี้เนาะ
หนึ่งหัว
ถ้ามึงจะเล็งกูขนาดนี้นะกูไม่เล่นแม่งละ
เอา
จุ๊บได้น้องได้น้องน้องน้องกายชุบพี่
อ๋อเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เหมือนพี่สวยพี่มิกยิงยิงยิงมึงสู้พี่มิกไม่ได้หรอกไอ้แก่คีนเอ้ย
อยู่ไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ยสับไม่ติด
พี่มิกเม็ดเดียว พี่มิกเม็ดเดียวเอือ
อุ้ยเอ้า ไอ้วอไม่ติดอ่ะ ใครอยากหัวแตกบ้างจะเล็กหัวไอ้เจ้าเมกาไอ้เจ้าเมกา
โอ้โห
มันนั่นเต็มการโดนของ
สเต็ป โอ้โห โอ้โหตายกันหมดเลย
มึงโดนลุม แน่ ยินโดนลุมเสริงแน่
โอ้โหไอโดมมันก็ใจเย็นบ้างอ่ะ โอ้โห
เอ้าทีหนึ่งเฉย
สเต็ปแบบ
ชุบชุบกาย
เฮ้ย
ชุบชุบ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะไม่
สวย
ไอ้เจ้าสแตม
นั่นแหละ
ฝากด้วยเพื่อน
ยาก่อน
ไอ้เหี้ยกายไม่ปุ่มเกมค้างเหี้ยหันหน้าจอไม่ได้หน้าจอตอน
เจ๋แล้วกายยิงกายยิงกายยิงเฮ้ยโดนหนึ่งคนละ
ตุกเลยอ่ะ เออ
เฮ้ย
อดแมตช์ละ 13
ขอเล็งหน่อยได้ไหมเนี่ยเอาใครดีไอ้เจ้าสแตมดีกว่าตรงนี้พี่แม่พี่เดยสแตมแน่นอนเฮ้ยไปดิโหมอง
แต่ว่า
เฮ้ย
หัวแตกหนึ่ง
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บสวย
เอ้ยชุบได้ ชุบได้อเมริกา
เฮ้ยเอา
ไม่ชุบอ่ะ
โอ้ยเจ้าสแตม
เอ้าอเมริกาแม่งไม่ชุบอ่ะเอา
สวยเนาะ
ได้ที่อเมริกาได้เล่น
เฮ้ยเจ้าไม่กล้าไปชุบอีก เหลือตัวเดียวเหลือใครจะเลยเจ้าสแตมอย่าประมาทนะเว้ยเจ้าสแตมมันตึง
อเมริกาไม่ชุบได้เล่นเดี๋ยวบอกเลยแค่นั้นแหละ
ไก่พี่
ไอ้เจ้าไม่กล้าเรียบร้อย
นี่ไงไก่
ทำศพแม่งดี
ระยะจุก
ดาวหนึ่ง
หัวแตกหนึ่ง
เฮ้ยห
หัวแตกสอง
ัวแตกได้ไงอ่ะ
ตัวแตก
เฮ้ย เฮ้ยพี่มีแม่งเอาจริงว่ะ
เฮ้ยเหลือใครอะ
เฮ้ยไอ้แตมมันมานอนในควันเราพี่มิกไอ้แตมมันมาควันนอนในควันเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊เจ๊แต่แต้มกว่าสุดด้วยไง
ไหวไหมพี่มิกไหว
เฮ้ย
เจ๊สเต็ปปาวันหลายค่ะ
เฮ้ยเอ้าโหแม่งยิงเจ็บชิบเป่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้าสแตม
เจ๊ 1เม็ด 2 เม็ด เฮ้ยอเมริกา
มาดิเต็มม่วง
โอ้โหดูแม่งอเมริกาแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่งไปนอนในควันอ่ะแม่งก็ไม่ชุบโอ้โห
เฮ้ยเอ้ยยิงด้วยยิงมัน
ตายไปซะ
สวย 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 ไอ้กายชุบกูได้ไอ้กายชุบก่อน
เนี่ย
สวย
ลอย
มันระเบิด
ฝั่งนั้นนี่เกินฝั่งนั้นเล็งหัวแล้วฝั่งนั้นเล็งหัวแล้วฝั่งนี้เล็งหัวแล้ว
โอ้โหโดนสองไม่ตาย
ไอ้กายเต็ม
โอ้โห
สวย
โอ้โห โอ้โห เล่นแบบโอ้โห
ความสามัคคีคือพังเอาไม่ใช่ความคือพังโอ้โหเจ้ากายได้คิวหมดเลยพี่เบี้ยใส่ยิงเราไม่ได้เลยอ่ะ
อะไร
วิโอ้โหเป็นคนเล็งหัว โดนคนเล็งหัวไม่นะ ฝากด้วยเพื่อน โอ้โหมันมาแล้วยิงมันเลยไม่ต้องสนใจพี่มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วโอ้โห เพื่อนยิงมันยิงมันโอ้ยโอ้โหหมดตี้
ไหว โอ้โหแม่งยิงกูเม็ด
มาดิหัวตี
วิโอ้โหยิงเป็นมือนิดนึงแล้วโดนใครไม่รู้
เดียวได้ไง
บุกเลยบุกเลยคนนึงเจาะคนนึงบุกดิคนนึงเจาะคนนึงบุกไปได้แน่นอน โอ้โหจุบกันเสร็จแล้ว
โห
ดาว
ตายคนเดียว
ดาว
อเมริกาไม่เล่นอะไรก็ไม่รู้
เหลือตัวเดียวเมกา เฮ้ยเอ้ยเอาเมกาเหลือตัวเดียว
ดาวแล้วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเจาะมาเจาะมา
เอาเมกา
เม็ดเดียวไอ้กายเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ไอ้กายเม็ดเดียว
ใจเย็นๆ เจ้าเมกาลงซะ
โอ้อเมริกาไม่สับโคตรกังอ่ะ
สวย
เอาเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้โว้ไอ้โว้ ปาสโมกกิ้งเอวีเดดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่
โมกวีดี
เอ้า เฮ้ยเอ้าโดนอะไรยิงวะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหแม่งบาร์กอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้าไอ้เจ้าแต้มไอ้เจ้าแต้มมันอยู่นี่
ยิงแม่งไป 3เม็ดแม่งไม่ตาย
ไอ้แต่ไอ้กายตัวเดียว
ไอ้เจ้าแต้มเอ้ยโอ้โห
มันนอนอยู่
สวย
ไอ้เหี้ยกายนอนอยู่
ไอ้แต้มคนเดียว
แต่แต้มตัวสุดได้ไง
มองไม่
เล่นเจ้าแต้มกันเลยเล่นเจ้าแต้มกันเลยไอ้เจ้าฟิล์มมันเล็งอยู่ระวังด้วย
โอ้โหยิงหัวแม่งไม่ตายโอ้เจริญ
พี่น้อง เราจีจะวัดหัวพี่หนังกิน
ยิงหัวโดนแม่งไม่ตาย โอ้โหไออเมริกาแม่งเปิดไมค์แล้วแบบเสียงพัดลมแบบฟูๆเลยอ่ะ <laughs> โหเยส ไอ้เขาขำเสียงมันวะ
สวย ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหลือคนหนึ่งเนี่ยตึงหนึ่งไอ้เจ้าอเมริกาแล้ว แล้วจะเป็นอเมริกาด้วยอ่ะ
นี่ดึกไอ้สแตม
ไอ้แจมนี่น่ะไม่ใช่อเมริกา
พี่มิกไหว
มันก็ไม่ไหวอ่ะพี่ น่าเสียง โอ้แล้วไอ้เจ้าสแตมมันเข้ามาไกลแล้ว
นี่ พี่มิกมันบอกไหวชิว
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย
พี่มิกนอนยิงพี่นอน
พี่ไม่ถนัดนอนยิงเออเพิ่มเลือดก่อน เอามันเลือดได้เพิ่มอ่ะ
นอนมันจะจ่อยวอลพี่ตั้งอีกพี่ตั้งอีกตั้ง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้แต้ม ไหนมึงบอกไหวคิววะ
น้องมีการจะวัดกับพี่เหรอ
โอ้โห เฮ้ยกดพิษ จ่อยวอเพื่อนเฉยเลย
สุดทุกคน ไปผมจะตั้งไว้ให้
โอเคทุกคน
มันน่าจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว ไอ้เจ้าสแตมมันมาเวลไอ้สแตมมันมาเวลเอ้ย เฮ้ย โอ้เพื่อน
ไอ้เหี้ยขีดไม่ตาย
เฮ้ย สวยแล้ว 3-1 วายเฮ้ยเจ้าสแตม โอ้โห
ไอ้ขีดนี่ไม่ตาย่
ไม เฮ้ยเฮ้ย
มันไอ้กลางหัวลวงหัวแตกเจาะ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 
ต่อให้ไป
มาดิ
น้องจะเล่นพี่เหรอน้อง เฮ้ย
เฮ้ยเป็นหนึ่ง เหลือเจ้าสแตม
ดาวไอ้กาย เอาดิแม่งตัวเดียวอ่ะ ไอ้กายพัญญาก่อนเอาเลือดให้เต็มอย่าห้าวอย่าห้าวเอาเลือดให้เต็มก่อน พี่บิ๊กเอาเลือดให้เต็มก่อนพี่อย่าห้าว
แม่งเลือด200 บาทเปล่าแม่งมาขับแบบ
มันปรับมาหมดนี่มันปรับเลือดไม่ได้ ไอ้เจ้าสแตมคนเดียวอ่ะพี่มิกจะไม่ลุมแล้วกันเอ้าเรียบร้อย
พี่มีโคตรตึงอ่ะพี่มียิงผมได้ด้วยโคตรตึง
เอาก็ จังหวะมันจังหวะพอดี
พี่มีเก่งจัดอ่ะ
ใช่
ไม่ค่อยได้